มื้อนี้กินข้าวปุ้นน้ำยาอุ้ย ลูกชิ้นจุกๆเลย นี่ น้ำยาป่าแต่ว่าใส่กะทินำน้อยนึง จะได้มันๆ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า วันหยุดของหลายๆคนบ่าวเคนสาวติ๊กกับมื้อนี้มาพี่น้องจ้าวันหยุดพี่น้องได้เมนูอย่างกินกันเนาะ ติ๊กไป ตลาดซื้อปลากระป๋องมาทำน้ำยาป่าปลากระป๋องลูกชิ้นจ้ะอยากกินข้าวปุ้นมื้อนี้กินข้าวปุ้นน้ำยาอุ้ย ลูกชิ้นจุกๆเลยนี่ น้ำยาป่าแต่ว่าใส่กะทินำน้อยนึง จะได้มันๆบ่ได้เข้าป่าเฮ็ดจะมื้อนี้มันก็บ่ถึงกับหลายเนาะเฮ็ดเนาะบ่าวเคนเนาะ จุกๆเลยจ้าลูกชิ้น เดี๋ยวค่อยเพิ่ม ผักของเราก็จะมี ผักสวนเลยจ้ะ ถั่วพูที่เราปลูกยอดกระถิน ฝักกระถิน มีอย่างก็เล็บคุด แล้วก็ผักกระเฉดชะอมมะเขือผักที่เราปลูกทั้งนั้นจ้ะนี่อันนี้ไปเก็บมา ไปเก็บอยู่โคง ที่เราไปหว่านเหมื้อนั้นมาจ้ะมาพี่น้องบัดนี้มาแซ่บนำกันเด้อจ้า มาบัดนี้ มะเขือ อ่อนๆเลย มีแต่ผักเหม็น ถั่วพูเราก็ได้กินสองรอบแล้วแต่ยังบ่หลายเนาะ
ยัง
เล็บคุด
คุณก็พอดีอ่อน
หอม มีแต่รสชาติหอมบ่มีแต่กลิ่นหอมบ่มีรสชาติหยัง อยู่ใต้เพิ่นเอาไปทอดใส่นั่นเนาะแต่เราอยู่กระบี่เนาะ
กุ้ง
ทอดใส่กุ้งใส่แป้ง พอดีแซ่บตัวฟูปะ
พอดีอ่อน ขนมจีนต้องพักหลายๆ
ชะอม งาม ได้กินข้าวปุ้นซาว แต่แม่ค้าดำนาช่วงนี้ ร้านที่กินประจำเพิ่นดำนาอยู่ยังบ่ว่าง
ช่วงนี้บ้านเราดำนาเลยเนาะ
นะ ป่าเฮ็ดกะมันบ่ถึงกับหลายก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้ ได้กินสองเทื่อแล้วเนาะ
แต่ก็มีคนไปอยู่นะตอนเช้าเห็นอยู่ พอได้กิน มันยังบ่หลายแต่มันต้องแดดสักหน่อยแล้ว ตรงนี้มันบ่ค่อยแดด
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็
ฝน
เกือบเบิดคืน พี่น้อง บอกไล่ไปให้มาให้แน่ บางพื้นที่แห้งแล้งจะเพิ่นว่าเขาสิตายเลยเพิ่นว่า บ้านสติ๊กหาโพดตกคู่มื้อ
ช่วงตกมื้อเลย เที่ยงบ่ายมาแล้วฝนละ
ถ้าบ่ตกตอนเช้า ก็ตกตอนบ่าย ถ้าบ่ตกบ่าย
ตกกลางคืน
ก็ตกกลางคืน
คือที่อ่อน
ปลาหน่อไม้เฮาบ่แห้งดอกจ้ะปีนี้บ่แห้งง่ายดอกเพิ่นเอ็ดเขื่อนเนาะ น้ำมันระบายช้า เมื่อวานไปแวะเบิ่งแต่ยังสูงอยู่ น้ำยังสูงอยู่ มีแต่ผักสดดินี่
ยังเอามาบ่หมดเลยนี่ผัก
หืม
ผักมันบ่มีหวังใส่เลย <laughs> ผักบุ้ง บวบมันเนาะ หมูต้ม หัวปีเหรอ อ้อมบ้านช่วงนี้หน้าฝน
พี่น้องบอกถ่ายผักสวนครัวรอบบ้านให้เบิ่งแหน่ ผักสวนครัวกับหญ้า งามครับ
งามครับ
หญ้าก็ตัดไปบ่ถึงอาทิตย์ยาวเลย บอกเคยว่าจะเอางัวมาล่ามเด้ว่ะปฏิว่าหูเละ
นี่
งัวเหยียบเละล่ามบ่ได้ มันเป็นเดินเฮือนเนาะ ถ้าไม่งัวก็ต้องตัด ช่วงนี้ทาสงัวอู้ ตัดหญ้าคุมื้อ
เฮ็ดงาน ปล่อยบ่ได้เหรอ
หน้าบ้านแบบเคยเขาติ๊กขึ้นกับมาตัดด้วย เอาให้งัวให้ควาย
หน้านาปล่อยบ่ได้เหรอ เขาจับอะไร
บ่คือหน้าแรกนั้นเนาะ
มันลงทุ่งนาเขาเจ้าเลยเป็นโทษเลยไปเลี้ยงวัว
ขึ้นเฮือนพยาบาลได้ปะ ไปกินน้ำเฮือนพยาบาลได้ปะ
เงินพยาบาล
สัตว์เลี้ยงเขาก็ต้องดูแลเลยเนาะ มันบ่แดดกินแล้วจะพากันออกสวนจ้ะ ไปเบิ่งสวนปาล์ม น้ำขังน้ำหั้นอยู่บ่ ถ้าผลงานดูแลดีๆก็บ่เกิน2 ปีกว่า3 ปีก็ได้ตัดได้เนาะบ่เคนต้นปาล์ม
ดูแลดีๆเกี่ยวกับดินกับการดูแล
ปุ๋ย ความรก รกบ่ได้จ้ะ หนู
หนู
ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดกับเกี่ยวกับต้นปาล์มนี่คือหนู
หนู
หนูกัดต้นปาล์มเพิ่นต้นยังน้อยอยู่เนาะ
ใช่
มันหวาน พอเคยกินแกงยอดปาล์มเนี่ยพี่น้อง
<laughs> ใช่ไหม อารมณ์เดียวกับยอดพร้าว
แม่น
หนูมากต้นน้อยๆอยู่เผลอไปได้ แต่ต้องคอยดูแล
เดี๋ยวมีเบิ้ลจ้ะ แซ่บขนาดเลย บ่าวเคนกะเบิดมื้อเนี่ย หลักๆ ก็อยากนักผักนี่แหละ กินข้าวปุ้นต้องกินผักหลายๆ มันจั่งแซ่บเนาะ
แม่น
อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กสิไปเบิ้ลต่อจ้ะ แต่ว่ากินอ้างพี่น้องส่ำนี้เลยจ้ะ เช้านี้วันอาทิตย์กับเมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง
<laughs> คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า